นิตยสาร ELLE ประเทศไทย จัดงาน ELLE Fashion Week 2013 งานแฟชั่นโชว์ระดับประเทศ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิลาดมัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งาน ELLE Fashion Week 2013 ค่ะ Autumn Winter at Central World นะคะ งานนี้เนี่ยเป็นงานแฟชั่นยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะ ส่วนรายละเอียดหรือว่าความน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ
นิตยสาร ELLE ประเทศไทย เดินหน้าต่อยอดความเป็นแฟชั่น ด้วยการจัดงาน ELLE Fashion Week 2013 Autumn Winter at Central World แฟชั่นโชว์คุณภาพระดับสากล ที่มีคนจับตามองมากที่สุด พร้อมจัดแฟชั่นเสื้อผ้าสำหรับผู้ชาย1วันเต็ม ให้ชายหนุ่มได้ชมกันอย่างจุใจค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับพี่บ๊อบบี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บ๊อบบี้ค่ะ งาน ELLE Fashion Week ปีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าโดดเด่นจากปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
คือปีนี้เนี่ยเราจะถ้าสังเกตดีๆ เราจะมี สอง season ก็คือทั้ง Spring Summer และ Autumn Winter ต้นปีเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเราเป็น collection Spring Summer ซึ่งเราจัด 3 ที่3ที่แตกต่างกันแต่พอปลายปีเนี่ยคราวนี้คือ Autumn Winter ซึ่งเรามาจัดที่แลนด์มาร์คของเราก็คือหน้า Central World ครับ
สำหรับผลงานที่นำมาโชว์ในงานนี้ นิตยสาร ELLE ประเทศไทย ได้รับเกียรติจากทั้งดีไซเนอร์ชั้นนำของเมืองไทย และดีไซเนอร์เลือดใหม่ ถือว่าเป็นการตอบจุดประสงค์ของอีเวนต์ เพราะตั้งใจให้เป็นเวทีกลางสำหรับดีไซเนอร์ไทยในการแสดงผลงานด้วยค่ะ
คอลเลคชันครั้งนี้เราเรียกว่า Playhouse TV Show ครับ เราจะรวมความเป็นทีวีต่างๆ ในยุคของสมัย 90 เนี่ยเอามาเล่นนะครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากการคิดว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มดูทีวีน้อยลง ไปสนใจแบบว่าอินเทอร์เน็ต ไปสนใจแท็บเล็ต ไปดูทีวีที่แบบว่าต่างคนต่างดูในมือถือมากขึ้น เราอยากจะนึกถึงสมัยยุคนั้นที่คนนั่งดูทีวีร่วมกัน รายการซีรีส์หรือรายการทีวีพวกนี้มันโด่งดังมากในยุค 90 แล้วเลยเอากิมมิคตรงนี้มาเล่น
เรารู้สึกว่ากับ 90 เนี่ยมัน มีเสน่ห์ของมันในเรื่องของสัญลักษณ์อะไรบางอย่างในตัวทีวี เช่น รายการเพลงหรือรายการ MTV เป็นต้นหรือพวกไอคอนจากทีวีที่เราได้เห็นเราก็หยิบตรงนั้นมาทำเป็นโชว์นี้ครับ
ก็วันนี้เลยครับผมชุดคอลเลกชันใหม่ ก็ขอบคุณ Playhouse by Greyhound มากสำหรับชุดวันนี้น่ารักมากที่ถูกใจพิเศษคือแจ็คเก็ต ก็ได้ขอไว้แล้ว <laughs> แล้วก็โชว์โดยรวมวันนี้กระชับแล้วก็สนุกมาก
ชอบที่ธีมงานมากค่ะ ที่เป็นทีวีเปลี่ยนช่อง คือ create มากแล้วก็โชว์ดีมากสนุกมากค่ะ เสื้อผ้าน่ารักมาก อุดหนุนแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับงาน ELLE Fashion Week 2013 อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลานะคะ และคราวหน้าค่ะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ